จากคราวที่แล้วที่เราทำไอศครีมโปรตีนสตรอเบอรี่ไป ด้วยฟังก์ชันของ Ninja Creami นะคะ รอบที่แล้วเป็นปุ่มไอศครีมใช่ไหมรอบนี้มาทำซอเบต์กันบ้าง ซอเบต์เนี่ยเป็นไอศครีมผลไม้ค่ะ จะไม่มีนมกับครีม base จะเป็นผลไม้กับน้ำตาลเป็นหลักนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราไม่ใส่น้ำตาลนะ ใส่แต่ผลไม้ล้วนๆ ก็จะมีสับปะรดมะม่วงแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปให้เต็ม มีแค่นี้เองทุกคนแล้วก็นำไปแช่ freeze จนกว่าเขาจะแข็งตัวดี หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ เราจะไปแช่น้ำอุ่นสักประมาณ 10 นาทีค่ะ ถึงค่อยนำมาปั่น เวลาปั่นออกมาจะได้เนียนทั่วถึงดีกันนั่นเอง ที่เหลือก็แค่กดฟังก์ชันของซอเบต์นะคะ แล้วก็รอไอศครีมได้เลย ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ไอติมซอเบต์ของเราก็มาแล้ว แล้วก็นี่ค่ะเป็นไงทุกคนหน้าตาคือ smooth เนียนเหมือนไอศครีมไหมจะเป็นเพราะว่าเขามีมะม่วงสุกด้วยนะคะ ก็เลยดูเนียนเชียว และรอบนี้เขาจะเพิ่มเชอร์รี่เชื่อมลงไปนะคะ ให้เป็น texture เวลาเคี้ยว สีแดงตัดกับสีเหลืองอมส้มเนี่ยบอกเลยว่าน่ากินมากๆ ตักเสิร์ฟ1สกู๊ปนะคะ แล้วก็บีบวิปครีมตกแต่งด้วยเชอร์รี่เชื่อมลงไป แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซอเบต์มะม่วงสับปะรดที่เห็นว่าไม่ใส่น้ำตาลเลยว่าจะจืดไหมนะคะ ไม่จืดเลยนะ อร่อยหวานกำลังพอดี